สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะมารายงานข่าวในโลกของฟุตบอลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องของเราช่อง Soccer Sport นะครับไว้จะได้ติดตามข่าวในโลกฟุตบอลอย่างใกล้ชิดทุกวันเลยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวในเรื่องของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับซึ่งก็ฟอร์มฮอตนะครับไล่กด RB ไลป์ซิก6-3 มานะครับซึ่งวันนี้พวกเราจะมารายงานในเรื่องราวที่ต้องบอกได้เลยว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเกมละเอียดจริงๆนะครับแม้กระทั่งแจ็ค กรีลิชนะครับที่เพิ่งซื้อมาในค่าตัวสถิติและก็ริยาด มาห์เรซยังต้องโดนตำหนิเลยนะครับเราจะไม่พูดในเรื่องของสกอร์โดยรวมแล้วก็ไฮไลท์ต่างๆเพราะว่าเชื่อว่ามีใครหลายคนนั้นก็ได้หยิบยกเรื่องนั้นไปพูดหมดแล้วนะครับเราจะมาคุยในเรื่องนี้กันดีกว่านะครับโจเซฟ กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ฉุนขาดนะครับจนเรียกแจ็ค กรีลิชนะครับกับริยาด มาห์เรซนะครับมาตำหนิระหว่างเกมที่ชนะ RB ไลป์ซิกนะครับโดยที่เขาบอกว่าไม่พอใจมากๆที่ทั้งคู่ไม่ช่วยเกมรับเท่าที่ควรโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสโมสรอภิมหาเศรษฐีเวทีลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตวาดใส่แจ็ค กรีลิชนะครับแล้วก็ริยาด มาห์เรซอย่างรุนแรงนะครับระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่ม A นะครับนัดที่ทีมเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมนะครับเอาชนะ RB ไลป์ซิกไป6-3 เมื่อวันพุธที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานี้เองนะครับในนัดดังกล่าวนะครับมาห์เรซทำประตูให้ทีมได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกส่วนกรีลิชนะครับเป็นคนผ่านบอลให้นาธานอาเก้นะครับทำประตูขึ้นนำให้ทีมตั้งแต่นาทีที่ 16 แถมยังทำประตูได้เองในนาทีที่ 56 ด้วยนะครับแต่ทว่ามันมีช่วงหนึ่งที่กวาร์ดิโอล่านะครับเรียกทั้งคู่มาดุใส่อย่างรุนแรงนะครับทั้งนี้หลังจบเกมไปแล้วนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้เปิดเผยว่าเรียกทั้งคู่มาตำหนิเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยเกมรับตามที่ตนวางแผนเอาไว้ตอนพักครึ่งแรกเรามีการพูดคุยหาแนวทางการเล่นที่เราต้องทำซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้ทำตามแผนที่เราคุยกันไว้มันมีการทะเลาะกันอยู่บ้างเพราะ RB ไลป์ซิกเป็นทีมที่ดีมากพวกเขาใช้นักเตะ4คนในการขึ้นเกมรุกโดยมีมิดฟิลด์ตัวคุมเกมตัวคุมจังหวะซึ่งพื้นที่นั้นมันมีนักเตะไม่มากนะพอบอลออกมาที่ด้านข้างพวกเขาก็ทะลวงแนวรับกันได้เร็วมากแน่นอนว่ามันไม่ง่ายที่จะรับมือเรื่องแบบนั้นแต่เมื่อคุณแย่งบอลกลับมาได้แล้วนะมันก็จะมีนักเตะหลายคนที่อยู่ด้านหน้าและรอรับบอลจากคุณอยู่ถ้าคุณผ่านบอลได้สัก1ครั้งหรือ2ครั้งในจังหวะที่สวนกลับแล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสบุกใส่เพื่อลุ้นประตูแล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับที่ ถึงแม้ว่าทีมจะชนะและมีความสุขไป6-3นะครับแต่ ก็มีบางช็อตนะครับในเกมนี้ที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่ได้พอใจซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เกมในลีกแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ไม่ได้พอใจในฟอร์มการเล่นของทีมอาจจะเหมือนกับมันไม่เป็นไปตามแผนที่คุยกันไว้สักเท่าไหร่นักนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องมารอดูกันไปว่าจะมีการปรับจูนอะไรในอนาคตสำหรับนักเตะกับตัวเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเองด้วยนะครับซึ่งก็เชื่อนะครับว่าทุกคนก็อยากให้มันออกมาดีแหละครับแต่ว่าเกมก็ชนะไปแล้วนะครับแต่เอาจริง เรื่องของการเล่นความละเอียดในการเล่นมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะเป็นบันไดไปสู่ชัยชนะในทุกๆนัดนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอของโลกฟุตบอลนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ